ฉันรู้ว่านายเจ็บใจ
ที่แพ้เผาพยาไฟ
ที่แพ้เผาขยะไฟ
แต่ตอนนี้นายยังไม่พร้อม
นายยังไม่พร้อมต่อสู้กับมันเธอต้องการแกร่งที่สุด
ฉันช่วยนาย
อันนี้นั่นน่ะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ออกไป แม็กนัม ไอ้มรกตมันตามไม่ทันแล้วไอ้แม็กนัมมันหนีไปไหนมันหนีไปต่อสู้มันร้ายเหรอ รอฉีดยาน้ำสีเขียวๆอยู่ที่ อยู่ที่คนร้ายอยู่ที่คนร้ายอยู่ไอ้แม็ก ไอ้แม็กนัมมันเอาเข็มฉีดยาออกมาจาก กระเป๋ากางเกงแม็กนัมแล้วมันเอามือชูขึ้นมาให้คนร้าย ดูเหมือนจะดูโมโหคลั่งยาแล้วก็กดก้านน้ำก็ขึ้นอีกเข็มแรกก่อน กดปุ๊บมาที่ มาที่เข็มฉีดยา น้ำสีเขียวอันที่สองมัน มันกดก้านแล้วอยู่ที่คุณอยู่ที่คนร้ายไอ้แม็กนัมออกมาจากกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างเลย นี่มันฉีดทั้งสองเข็มเหรอ <laughs> ฉีดแล้ว ฉีดคอแม็กนัมแล้วมันเพิ่มพลังมากกว่า ดีกว่าแทงคอด็อกเตอร์นอนถลกลงกับพื้นมันเร็วตรงไหน
ข้าจะส่งเอ็งไป
ก็จะส่งเอง
เอ็งจับตัวแกไปทำอะไรกันแน่ ขอบใจมาก
ขอบใจมาก นี่เป็นน้ำสีแดงกำลังจะเอาไปให้ไปฉีดแมกนัมนอนอยู่อีกห้องสว่างเหรอน้ำมรกตฟันเหยินมัน ยิ้มโลโก้อิซูซุเหรอ มันยิ้มรูปคนเหรอ
ลิงลง
ลิงลบ
ไล่สอนอ่ะ
ไอ้สอง ใช้แมกนัมแหละเป็นหนูทดลองยาตัวแรก
สอน ไม่เลือกไงบ้าง ผมขอโทษครับผู้พัน
ผมขอโทษครับผู้พัน
ผมจะให้ตัวคน
จะเอาหลัก
ยาเลย
ไอ้ ไอ้ดอก
ไล่สอนอ่ะ
ฉันบอกให้เขารอฉันด้วย พี่สิงห์คงเป็นห่วงคุณ
มีรายการบิ๊ก
ไม่เสือ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
รุ่นใหม่มันดูได้แล้ว
เปล่า
อี พี ซี
ฉันไม่ได้เป็นอะไร
ไม่มีบิ๊กซีนีมาเลยไม่มีอะไรแล้ว
ผมนึกว่าคุณจะเป็นอะไรสิ ตอนนี้ คุณไม่ค่อยแข็งแรง พักผ่อนเยอะๆรู้ไหมครับ
หลอดเข็มฉีดยา น้ำสีแดงๆโลโก้เครื่องบินแอร์เอเชีย อยู่ที่คุณหมอโรงพยาบาลหล่ออยู่ที่ให้มรกตนางจิ้งจอกมันเอาน้ำสีแดงมาจากห้องสำนักงานที่ไอ้สอนอยู่กำลังจะเตรียมไปฉีดคอแมกนัม เนื่องจากคอแมกนัมมันเพิ่มพลังยาแล้วก็บ้าคลั่ง ฉีดที่คอแมกนัมเพื่อแก้คลั่งเพิ่มพลังยา แต่ว่าฉีดที่คอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะตื่นขึ้นมา ขึ้นมาคลั่งยาขึ้นมาสู้คนอื่น ฉีดสักแป๊บนึงมันก็จะตื่นเลย มันจะตื่นมาคลั่งยาแล้วก็จะมาต่อยทำร้ายตัวเองด้วย
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือว่า
หรือว่าไอ้ด็อกเตอร์มันส่งยาหลอกร้อน
ไอ้ด็อกเตอร์มันส่งยาหล่อร้อนแล้วครับ มัน
ดูดิ
ดูดิ
นอนนิ่งเหมือนคนโดนวางยาเลย
นอนนี่หนึ่งคนโดนวางยา
เฮ้ย หรือว่ามันตายแล้ว
หรือว่ามันตาย นี่แหละไอ้ลิงลมมันจะเอามือไปปลุกให้แม็กนัมให้ตื่นแล้วมันโดนคอเหรอมันก็จะทำร้ายตัวเอง
เฮ้ย
ไอ้สอนกับมรกตยิ้ม น่าดูมาดูลิงยิ้มโลโก้อีซูซุเหรอดู เห็นไหมล่ะ ว่ายามันมีประสิทธิภาพ
เพิ่งด่วนสรุปไป
มันโดนสรุปไป
เรายังไม่ได้ทดลอง ไม่มีทางรู้หรอกว่ายานี่มันดีหรือเปล่า
ว่ายานี้มันมีดีหรือเปล่า